จ้าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเวิร์สุขุสุคนเนาะวันนี้มาพบกับพ่อซอง แม่น้องเปลล์อีกแล้วมานี่ แม่น้องเปลล์ก็อยู่เฮือนป้าเนาะให้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮือนเอ้ย แม่น้องเปลล์เองเนาะอ่ะมาเบิ่งเพิ่นก่อนให้พี่น้องเจ้าเพิ่นเฮ็ดไปสักคลุกคุกข่วยอยู่เนาะพูดนะเจ้าเพิ่นเลยสบายดีปะ
ล้างถ้วย
<laughs> ล้างถ้วย
มาตากผ้าแล้วก็ล้างถ้วยต่อล่ะ
อ๋อ ฮะ อย่าบอกนะว่าเจ้าซักมือเบิดนี่เนาะ
แม่น
ป้าแม่นบ่บอกผู้
แม่น
ป้าให้พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ลูกเพิ่นนอนนะเพิ่นก็ใส่ได้เด้อเนาะ
แต่เจ็ดโมง
เจ็ดโมงหาสิแล้ว อ่าฮะ
นี่น่ะ
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว <laughs> เจ็ดโมงเช้าให้พี่น้องเอ้ย ซักผ้า หาสิแล้วหาสิตากผ้าแล้วเมื่อกี้นี่เนาะ
ซักผ้า ซักผ้าแช่ผ้าป้อนข้าวลูกอาบน้ำให้ลูก แล้วก็
อืม
ให้พอไปอาบน้ำไปตากผ้าต่ออีก
เช่นนั้นเนาะแม่บ้านเนาะ
ในบ้านไปซื้ออยู่
เฮ็ดทุกอย่าง โอ้ยว่าน่ะเมื่อย <laughs> ว่ากับแม่บ้านนี่
เอาด้วย
โอ้ย ตื่นเช้ามาบ่ได้มีหยังเลย รับแรกคือหนึ่งข้าว <laughs> ต่อมากวาดเฮือน ถูเฮือน ซักผ้า <laughs> อาบน้ำป้อนข้าวลูก <laughs> ตัวเองยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
เห็นยัง
เพื่อแล้วจนค่ำ
เพิ่นแล้วข่าวสามแค่เป็นเป็นข่าวแรงไอ้ข่าวเที่ยงด้วยนะ
แม่น
บางมือ ได้เจ้าได้จ้ะเงินได้จ้ะให้เจ้าได้
คือกันก้อยก็ได้
ทางคนยุดบอก
บ่ได้หยุด
ดีขึ้นมา
บ่ได้หนี
บอกว่าดีขึ้นมา
เฮ็ดผ้าขาวผ้าน้ำเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ใส่กระโตกเรียบร้อยแล้วเด้อพ่อว่ะ อันอยู่เฮาวางไว้แล้วใส่กระโตกเรียบร้อยแล้วเด้อว่ะ
เออ
แล้วก็หาแนวกวบไว้เพิ่น ก็เลยขึ้นมานำลูกนี่แหละ
ลูกขึ้นมาก่อนแม่นวะ
ลูกขึ้นมาก่อนแต่เช้า
ป้าก็พยายามไปเบิ่งตากผ้าอีกเลนมึงลูกแม่ลูกก็นอนทีเดียว
<laughs>
มันคือดีก็เพื่อนคนสองคนอยู่เพื่อนอยู่ดีบ่
เฮ็ด มาแล้วเอื้อยมาแล้วแต่ว่าน้องไปเล่นต่ออีกเด้
บอกมาบ่ บ้านยังไม่ได้ไปซ่องเลยตากผ้ายังไปซ่องเห็นแม่มาพอดีบัด
อืม เจ้าคือบ่หอบลงไปซักเฮือนข่อยพุ่น
โอ้ยกลับไปกลับมา
อ้าวเนาะให้ไอ้ลุงเฮอมาแล้วเนาะตื่นเช้ามาก็ลงไปค่ะมันหลายเนาะ <laughs> เพราะว่าเฮือน แม่น้องเปลล์มีเครื่องมีเครื่องปั่นผ้าได้ไหมพี่น้องเอ้ย มันก็เลยนี่แน่มีเวลาถูเฮือนถูซาน
บ่แม่นหรอก เขาแบบว่าถ้าเขาปั้นผ้าปั้นเครื่องในลูกแล้วเขาเริ่มจะเป็นแบบไม่อยากซักเอง
ค้านวะอ๋อมันก็แน่นอนอยู่แล้วตัวนั้นน่ะ ถ้าเคยแล้วก็บ่อยากซักแหละบัดนี้
แม่นแล้ว
บ่ถ้าว่าเฮายากเนาะเฮายากเนาะพี่น้องแบบลูกน้อยแน่บ่มีไผเบิ่งสิ
แม่นได้เลนซ้ายเลนขวา
เฝ้า แม่นถ้ามันหลายก็เอาเมื่อพุ่นก็ได้เนาะให้ลุงเธอมันลงแต่เช้า ถ้ามันน้อยก็ซักมื้อเนาะคันเดียวมันก็แล้ว
มันแบบมันพอจะได้ลงหั้นนะมันแบบว่าเออ
พอสิลงบ่
ซักซักซักไปให้แล้วนะ
เดี๋ยวก็แล้วติ
เออก็แล้ว
อืม
พวกผ่าคุมผ่าอย่างอยากลงไปอยู่ผ่าคุมผ่าใหญ่อะนะ
อืม ห้องน้ำไปใกล้ๆไกลเนาะให้พี่น้องเอ้ย <laughs> จักเพิ่นเฮ็ดให้
เจ้าอ่ะ
<laughs> ไม่เนาะอันนี้ห้องน้ำนี่กับแม่น้องเปลวเป็นคนเฮ็ดเนาะให้พี่น้องเอ้ย แม่น้องเปลวเป็นคนไปตั้งอยู่หั่นเนาะ
หน้าปักซอยผู้ติ
หน้าปากซอยพุ่น <laughs> เพราะว่าตอนนั้นคิดอย่างเดียวคือว่าเอาน้ำลงห้อง <laughs> น้ำมันจะได้ไหลลงคลองเลยนะให้พี่น้องมันมีคลองไงเนาะคลองน้ำไหลเนาะ เวลากลางคืนนี่ว่าวให้พี่น้องเอ้ยเลิกๆนี่สัตว์เดียกมันอย่างเดียว <laughs> บ่เดียวหน้าเดียวหลัง
ตอนออกมาได้บ่เนี่ย
ตอนออกมากับเดียวซ้ายเดียวขวาก็ เจี๊ยกมาเลยแล้วปิดประตูปุ๊บปั๊บเลย <laughs> มันจะเป็นเวอร์ชันเด้ ย่านเนาะมันดึกนะ มัน
ลมใช่หน่อยลมแห้งเนาะ
แม่นมันนี่ล่มมาดิล่ะ วานนี่ก็ล่มอยู่วานนี่ก็นะ
ลมช่วงค่ำเนาะว่า
ช่วงค่ำวานนี่ อ้าลมโอ้คนน่ะ
ต้องเก็บกระถางต้องแล้ว
อืมข่อยก็ซักนะผ้าข่อยจะมาตกกองอยู่หั่นจักเหรอ
อย่างน้อยเจ้ามีพอ
พอพอพ่อได้เห็นอีกหั่นนะ
อ่าตัวเห็นอยู่
ว่าได้
เก็บหายอยู่หันแล้ว
พ่อกะ <laughs> ผมจะเฮ็ดเวียกก้มๆอยู่กับเพิ่นได้เพื่อสิเก็บให้กะไก่กาเหยียบไปหลายเติบอยู่หั่นแหละเนาะ
ไอไอชาวรอบหรือว่าเงินจะ
ยังอยู่แบบว่าเพิ่นเพิ่นก่อบ่นี่ เพิ่นก่อทางนี้ก่อนก่อให้เป็นนี่ก่อน ถ้าให้รอบมันก็ยังบ่รอบเนาะ
ที่ว่า วางเสาเทค่าทันรอบนะ
เออมื้อนี้ก็เฮ็ดอยู่ห้าคน วานนี้สั่งยืดแล้วลูกลูกเราบ่สบาย
อ๋อ
ลูกเสียบท้องนะเพิ่นเนาะ
ต้องเสียบ
ท้องเสียบเนาะแบบว่ามันอืดขึ้นท้องจนแข็งหมดเดะ เบ่งจนเดื่อม
ป้า
ตอนนั้นตอนเพิ่นลูกเพิ่นนอนนะเฮาก็บ่ฮู้เนาะแม่น้องเปลวก็บ่จักดอกว่าลูกเพิ่นเป็นหยังเนาะ แบบว่าลูกเราอีแล้วก็ใส่นมนำให้พี่น้องเอ้ย
ใหญ่บอกนิดหน่อย
เด็กน้อยหมอน้อยนั่น แต่ว่าลูกตอนแรกก็ว่าลูกเราบ่สบายเนาะก็ปกติของเด็กน้อยมันบ่สบายเนาะมันก็จะแอบแน่ <laughs> แล้วพอดีรถไอ้ เพิ่นเปิดเสื้อลูกเพิ่นขึ้นหั้นนะแม่ตู้บ่เห็น
เออ
มันเบ่งเลยมันเดือมมันสิคือท้องสิแตกนี่ แบบเด็กน้อยก็หันใจแอะแอะเลยนะ
ถอดอ่า
แล้วรถบอกพ่อเพิ่นมาแล้วก็ไปเคไอ้อนามัยนี่เขาเจ้าบ่รับ เอาไปห้องหมอเลยเมื่อคืนนี่นอนนอนคืนเลย
เป็นยังไงนะ
อ้าวบ่รับได้ท้องมันแข็งแห้งเลยเด็กน้อยมัน คืองัวแน่เนาะเวลามันอืดท้องมันก็ตายงัวเนาะอันนี้เด็กน้อยมันหายใจอยู่ในคอแอะแอะอะไร
ไม่ได้หายยังบอกนิดหน่อยนะ
หายบ่เป็นแล้วมันเจ็บแล้วมันมันเต่งมันเป่าขึ้นว่าได้ลมน่ะ
แม่กับจากมึงท้องมึงใส่ลูกแท้
จักมาฮู้ ก็บ่ได้บอกได้ว่าลูกให้นั่นก็บ่บ่เว้า
ว่า
เออเพิ่นบ่เว้าแม่น้องเปลวก็บ่ได้เบิ่งแน่เนาะ
ไอ้ที่เบิ่งเนาะ
เออรถ
ลูกไม่ได้หายในห้องหรอวะ
พ่อแม่ตู้ท่วงนะแม่น้องเปลวก็ไปเอายาที่เคยทาน้องเบลไว้เนาะแม่พี่น้องแบบเวลาเสียบท้องเสียบหยังแม่น้องเปลวก็สิทาให้ลูกตลอดนะ เอามาทาให้เพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นไปหาหมอเลย ไปใส่น้ำเกลือนอนอยู่ห้องหมอหุ่นยังบ่ได้มา มันเป็น
แต่ยังไม่ได้ฮู้ว่าเป็นจังดิ
ยังบ่ฮู้หาสิเสียบท้องอืดท้องหั้นแหละหาสาเหตุว่าเป็นเพราะหยังเฮาบ่จัก
สาเหตุว่าเจ้า อ๋อ
โอ้ยเนาะบรากาจนแข็งว่ะ แม่น้องเปลวท่ายาฉันจนแข็ง
เออ
จนบ่มีกุ้งกุ้งแล้วจนแข็งเลยแล้วนางท้องนะมันเก่งหมดแล้ว
ป้าตัว
เห็นเมื่อวานนี่ป้า แต่ย่านดีไหมพี่น้องเลย
แม่ก็มาเบิ่งลูกท้องลูกแท้ๆ
จ้าบ่เพิ่นก็ท่าหวานไผใช่อยู่ไรแต่เพิ่นบ่บอกซุ่มเฮาหั่นน่ะ
เพิ่นบอกว่าลูกเป็นอะไร
แม่น
เอา
ลูกอีน่ะก็สิให้กินนมอย่างเดียวซั่นนะ เฮาก็บ่ได้คิดไว้แน่นอนว่าเด็กน้อยบ่สบายเนาะ
เขาก็บ่ฮู้เนาะแม่มาบอกว่า
แม่น ถ้าไม่เฒ่าเห็นเพิ่นแล้ว จังเว้ายังฮู้นั่น ยังพากันแตกตื่นไปหาหมอไว้บ่โธ่
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอนามัยเนี่ยอนามัยบ่รับ มันเป็นแห้งแล้วไปห้องหมอไปเลยวานนี่พ่อแม่ก็บ่ได้ฮู้เลยแม่ตู้แม่หยังนะ
ไปก็
ไปสองผัวเมียด่วนๆผ้าหอกผ้าห่มก็บ่มีวานนี่
เออ
แม่ตู้ไปน้ำหลังนะเบิ่ง
เออ ไป
นอนนอนใช้น้ำเกลือ ว่ามามื้อนี้แหละค่ะยังบ่ได้มาบ่
นั่งได้เกลือมันแห้ง
นี่แหละเนาะแม่พี่น้องเด็กน้อยเนาะ
หน่อยจักอย่างนี้เนาะ
แม่บ่ได้ฮู้หยังได้แม่พี่น้องเอ้ย เฮาเป็นผู้ใหญ่เฮาก็ต้องเคยต้องคอยสำรวจเบิ่งหั้นแหละเนาะ
มาดูห้องไห้ฮะต้องเบิ่งนู่นนี่เนาะ
เบิ่งท้องอันดับแรกเด็กน้อยให้ต้องเบิ่งท้อง
ท้อง เคาะห้องปอกแป๊ก
แม่น
อย่างแรกกันป้าทำลูกไห้นี่สิทำไห้แบบว่ายุดแน่น่ะกะจิตเคาะมึงท้องกันได้ละ
ท้อง แม่นแน่ท้องได้มาก่อน
เอาในมหาหิงท่าใช่เลยเจ็บเจ็บบ่เจ็บบ่ยัง
ใส่อย่างเดียว ว่าแม่น้องเปลวก็เลี้ยงลูกสองคนเนาะพี่น้องส่วนมากก็สิเป็นในท้องเด็กน้อยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปลวว่าดินนี่ก็มักเสียบท้องเอเวลก็มักเสียบท้องให้พี่น้อง
แม่น ท้องเพิ่นเนี่ยก็อ้วกท้อง
แม่นมีแต่ท้อง
แต่ว่านี่นี่มันค่อยไปในท้อง
บ่ค่อยบ่ เพิ่น
อ่าแต่เลี้ยงมาเนี่ยแต่พอหกเดือนยังยังไม่ได้เกี่ยวกับท้องยังไม่ได้มีอย่างนี้แหละ
อืม
ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
คืออยู่ค่ะมันบ่ได้ค่อยเป็นน้ำท้องเนาะ
อ่าไม่ค่อยเป็นท้องนะ อ่าแล้วก็ขายเธอเดียวแล้ว
อืม เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะอาจจะได้ไปนั่งแล้วบัดนี้
ไอ้ที่ได้นั่งอยู่อ่ะท้องเพื่อนกับจิกวดอยุ่ในเดิน
<laughs> เอ้ยเนาะ
หัววิ่นไปเลยเลยละมือ
นี่ก็กล้วยเหลือสองต้นนี้เนาะ
มันต้นยังไงน่ะ ลูกสาวเจ้าเนี่ยนะคอยตัดอยู่อ่ะ
ใช่มาเฮ็ดเนาะ ต้นกล้วยปลูกไว้แล้วไว้พี่น้องเอ้ยเหลือสองต้นมาเนี่ย ต้นน้อยมันกะเพิ่นก้นเอาไปปลูกน้ำเนาะ
แม่นแล้วก็
อืม
งัวกัดน้ำแน่แล้วก็เหลือแต่ตอนก็ เป็นพี่เปลวเนาะ
อืม
ตัดมาดิน
<laughs> บ่เรือ
มาเหลือ
เฮ้ยเนาะบอกมานี่เขาเล็กน้อยนี่ เป็นอย่างเดียว
หลุดอย่างเดียว
เออ
ไอ้น้องไอ้น้องสาวน้องชายขึ้นมานี่ค่ะ
เพิ่นว่าสิมาไปตลาด มาถ่ารถน้ำสาว
สาวน้องสาว
เลย
อ๋อสาวลูกค้ามาส่งพี่
แม่นตอนแรกว่าสิลงไปเพื่อนแม่น้องเปลวไม่ได้เป็นเห็นแม่น้องเปลวอยู่นี้บัดนี้
อ๋อไอ้สายสาว
ก็เลยให้สาวลงมาพี่
ส่งพี่
แม่น แสดงเป็นพี่น้องเลย ถ้าเพิ่นสิไปซื้อใส่บุตลาดไปถามเพิ่นก็ จะว่านี่แน่แซ่บมากินจัดเนาะเน่
บ่มีหยังหรอก
ๆบ่มีหยังบ่
บ่มีหยัง
โอ้ยสบายดีเด้อ
สบายดีสิจ้ะ
เอ้ยลองไปตลาดมันจะซื้อหยังมาให้กินเลย
บ่มีแล้วเนาะ
บ่มีแล้วจุ๊บเจ้าไปยังซั่น
ไปดิน
<laughs> เพิ่งตื่นนอนนะพี่น้องเอ้ย <laughs> กินส้มเนอะ เอ้ย อารมณ์ดี เห็นไหมเนอะเอ้ย
ตื่นเรียบร้อย
ตื่นเรียบร้อยแล้ว ไพ่สั่นนี่นะ อ่า
เด็กน้อยเด็กน้อย
บ่ เน่เน่ซองบ่นี่นะ
ยุ่ยยุ่ย
เบิ่งหัน คุณเน่เน่ซองให้พี่น้องเอ้ย
นี่สองดิ
คุณเอเบลก็ดิ้นอยู่น้ำโมอยู่นอกผู้ให้พี่น้องเอ้ย เพิ่น
เอากินที่จะสิขั้นให้ยังอ่ะ
ตื่นเช้ามาขึ้นมาเฮือนป้า แซ่บบ่นะ
แทบเชียว เข็ม เป็นถูกว่ะ
<laughs> จับสปากอีกเลย ฮะดิ้นรถน้องก็ลูกนะ
อย่าดิ้นรถน้อง
เดี๋ยวเบิ่งนั่นเราก็ได้
เห็นบ่เดียวเบิ่งมันมันเนี่ยค่ะ
เนาะ ดิ้นรถเจ้าบ่
เออ
เออขาเฮายังบ่ถึงมันสิเพก่อนขาเฮาถึงได้หารถหั่นน่ะ อ่าอย่าเฮ็ดลูกตีนตีนบ่ค่อยดีลูกล้อมันหักแล้วค่ะ
เห็นว่าน้องเดียวเบิ่งนี่เห็นบ่เห็นบ่นี่ ตอนสิขี่ว่าอาเบิ่งคนจะขี่เด้อ ได้อยู่บ่
มาน้องนางกินนะ
เอ้า ลบมืดมือ
โอ้ยแม่เราบ่ได้อยู่หรอกนอนเลยเนี่ย
น้ำมืดมือ
อืม
ไม่น่ามาใช่ปะ
มาเล่นน้ำหนานหน่อยนะพี่น้องเอ้ย
ไปชวนหรอกหนู
อ่าโอเคเราแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับวันนี้เนาะแม่น้องเปลวกับซิลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้กันเนาะขอบคุณขอบคุณ
ก็มัว
เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องของแม่น้องเปลวเนาะสำหรับวันนี้สบายดี